นี่คือคูโบต้า L 2000 คันนี้จอดอยู่กลางนา 2-3 ปีแล้วนะฮะ เจ้าของไม่ได้ใช้แล้ว ดูขอบยางนะครับ 8.3-22 ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ กระทะนี้ถือว่าโอเค ยางโอเค แต่เครื่องนี้ยังฮะ นี่คูโบต้า L 2000 เจ้าของต้องการขาย นี่เห็นไหมฮะ ไดสตาร์ทยังมีอยู่นะ ไดสตาร์ทยังมีอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าสตาร์ทติดหรือเปล่า ยางยังใหม่อยู่นะครับ ดูดอกยางเนี่ย ST 22 Super Stone จอดมาแล้ว 2-3 ปีนะครับคันนี้ ถ้าเอาไป modify ใหม่คิดว่าน่าจะใช้ได้นะฮะ ตอนนี้รถจอดอยู่กลางนานะครับ บริเวณนี้อยู่กลางทุ่งนา เพลาปั่นโรตารี่ยังมีอยู่นะครับ เพลาปั่นโรตารี่ แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่า
นี่จะเข้ากูเกิลมันนี่